สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ คือปัญหาก็คือหัวน็อตที่คลายไม่ออกนะครับ เพราะว่าหัวเขาเสียนะครับ ไขยังไงก็ไขไม่ออกครับ เพราะว่า หัวน็อตเขาไม่จับกับไขควงแล้วนะครับ เราก็จะใช้นะครับไขควงปากแบนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมาตีด้านบนให้เป็นมาร์กนะครับ เพื่อให้ ใช้ไขควงตอกไปอีกทีนะครับ เพื่อไขเกลียว เราจะตอกลักษณะนี้ครับ ตีไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อทำมาร์กนะครับผม แล้วเราจะตีเป็นการทวนเกลียวนะครับ นี่ครับ ตีเพื่อทำมาร์กแล้วก็เฉียงเพื่อ ไขเกลียวนะครับ ตีอีกหนึ่งทีครับผม แต่ต้องเป็นเกลียวน็อตภายนอกนะครับ รับประกันว่าออกทุกตัวครับผม หัวน็อตที่เสียคลายไม่ออกวิธีนี้แก้ไขได้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ